Boom, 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 yeah. Boom, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Boom, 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 yeah.
We got it.
Boom, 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 yeah.
Uh, headstrong with the bass though. Wait, we like Sarge with the bass, bro.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะ คะ ก็กลับมาพบกับออม
Uh, I guess I had to figure it all out.
กันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้ว
After we figure out where to put the ribs.
ค่ะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะเพื่อนๆก็คือจะมาแชร์แบบ top ไฟว์แบบมาร์คลูกรักในดวงใจนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกมาร์กนอนหรือว่ามาร์คครีมนะ จะไม่ใช่มาร์คแผ่นเนาะ เพราะว่าจริงๆมาร์คแผ่นออมเปลี่ยนใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรที่เฉพาะเจาะจงขนาดนั้น แล้วก็ไอที่เป็นพวกมาร์คกระปุกมาร์คครีมมาร์คนอนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอะใช้บ่อยมากกว่านะคะ ก็เลยคัดมาทั้งหมด ห้า อันที่รู้สึกแบบชอบจริงๆ แล้วก็อยากมาแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะ จริงๆอันเนี้ยมันจะควรจะไปอยู่ในหมวดหมู่เอ่อ fav Skin care ใช่ไหมแต่อันเนี้ยออมทำแยกออกมา เพราะว่ารู้สึกว่ามันหลายตัว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน แล้วก็อยากพูดอะไรหลาย ๆ อย่างทั้งส่วนผสมทั้งอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็เลยอ่ะเอามาพูดในคลิปนี้คลิปหนึ่งเลยละกันเนาะ เรามาเริ่มกันที่เกณฑ์การให้คะแนนก่อน เกณฑ์การให้คะแนนของออมนะคะ ที่อันดับแต่ละอันดับมันอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ละตัวมันมีข้อดีต่างกันแบบหลายอย่างเลย แต่ว่าบางอันมันหาซื้อยาก บางอันมันราคาแพง ออมก็เลยจะให้ตามลำดับความพึงพอใจของตัวเองนะคะ อันนี้ต้องขอ disclaimer ก่อนเลยว่า อันนี้เป็นความพึงพอใจส่วนตัวของออมนะ อยากให้เพื่อนๆแบบไปลองดูกันอีกทีนึง ลองดูส่วนผสม ลองดูราคา ลองดูว่า เอ้ย หาซื้อที่ไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมนะคะ แต่จริงๆ เดี๋ยวออมจะใส่ information ไว้ให้ด้วยแหละว่าหาซื้อที่ไหนอะไรยังไงเนาะ จะได้อำนวยความสะดวกเพื่อนๆนะคะ อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือออมเป็นคนผิวแห้งที่มีปัญหารอยสิวนะคะ ตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาสิวแต่เป็นปัญหารอยสิวก็คือจะมีพวกรอยแดงที่เกิดจากสิวอักเสบแล้วหายไปแล้วนะคะ แล้วก็รอยดำนิดๆหน่อยๆตรงช่วงคางตรงนี้นะคะ จะประมาณนี้เนาะปัญหาผิวของออม แล้วก็หลักๆ สิ่งที่ออมอยากได้ก็คือเป็นความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เป็นเอ่อผิวที่ดูสุขภาพดีดูอิ่มฟู แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวบ้างนิดๆหน่อยๆหลักๆ ที่ออมจะใช้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กัน อันดับ ห้า จะเป็นตัวนี้เลย นี่เลยนะคะ เป็น Ordinary นะ เป็นมาร์กเลือดที่ทุกคนน่าจะแบบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมีความโด่งดังกันมาแล้วนะคะ คืออันนี้เนี่ยจะบอกว่า น้องน้องเป็นมาร์คที่ค่อนข้างแรง แรงเลยหมายถึงว่าเขามี AHA สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี BHA สองเปอร์เซ็นต์คือมันเป็น Peeling Solution นะคะทุกคน คือทุกคนน่าจะ get ความ AHA ใช่ไหมที่เขาจะช่วยในเรื่องผลัดเซลล์ผิว ออมไม่ได้พอกทั้งหน้านะ ออมพอกแค่เฉพาะรอยดำที่ออมเป็นช่วงตรงนี้ เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ออมไม่สามารถใช้ได้บ่อยอย่างสมมติว่าเดือนหนึ่งเต็มที่ออมจะใช้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง คือแบบอาทิตย์ละครั้งคือมากจริงๆอะไรเงี้ย แต่คือไม่สามารถใช้ได้บ่อยขนาดนั้น เพราะว่าทุกครั้งที่ทาจะมีความยิบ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 นิดนึงอะค่ะ แต่ถามว่าทนได้ไหมคือทนได้ คือมันจะเห็นผลในเรื่องรอยดำค่อนข้างดี แต่มันแลกมากับเขาเรียกว่าไงอะ ความที่แบบมันแรงอะผิวแพ้ง่ายใครที่กำลังเป็นสิวอยู่แล้วสิวยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่แนะนำให้ใช้เลยไม่งั้นมันอาจจะ burn ได้นะคะแล้วก็เออไม่แนะนำให้ใช้บ่อยแล้วก็ตัวนี้คือหาซื้อยากนิดนึงเพราะว่าออมสั่งจากเว็บนอกแล้วก็ให้แฟนหิ้วมาให้นะคะตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อตามร้านทั่วไปเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวนี้ของปลอมค่อนข้างเยอะก็เลยไม่อยากเสี่ยงอารมณ์ประมาณนั้นคือมันหาซื้อยากด้วยนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะวิธีใช้ของออมคือจะพอกอย่างที่ออมบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ย สองถึงสาม ครั้งไม่เกินเว้นแล้วแต่ระยะเวลานะคะก็จะพอกครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีไม่เกินนี้นะคะเพราะว่ามันจะยิบยิบยิบละคนแล้วก็ไม่อยากให้มันกัดผิวนานจนเกินไปเนาะตัวนี้ช่วยเรื่องรอยดำได้ดีแต่รอยแดงไม่ช่วยนะคะรอยดำคือช่วยได้ดีมากมีอะไรอีกอะหลักๆคือเขาช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวอะออมก็เลยชอบตรงที่ว่ามันผลัดเซลล์ผิวได้จริงคือแรงจริงแต่ว่าไม่แนะนำสำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายและกำลังเป็นสิวอยู่หรือสิวอักเสบอยู่คือมันจะทำให้ยิ่งอักเสบนะคะแนะนำสำหรับคนที่สิวหายแล้วมีปัญหาเหลือแค่รอยแค่นั้นอ่ะราคาถามว่าแพงไหมไม่แพงค่ะแต่ถ้าอยู่ในไทยเป็นร้านที่รับหิ้วมาก็จะมีราคาที่สูงนิดนึงแล้วก็เลือกกันดีๆเพราะว่าของปลอมเยอะมากจริงๆต่อมานะคะเป็นอันดับสี่นะเป็นตัวนี้เป็นน้องมาร์คสีม่วงอันนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเดี๋ยวออมขออนุญาตอ่านชื่อเดี๋ยวอ่านผิด Bioactive Berry Fruit Enzyme Mask นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอ เอช เอ ที่มาจากผลไม้ก็คือผลหมากรากไม้อะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาตินะคะมันก็จะอ่อนโยนกว่าไอตัว Ordinary เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวออมขออนุญาตแบบดูเนื้อหาที่หามาเนาะจะได้พูดกันแบบชัดๆนะคะตัวนี้จะเป็นสัญชาติของออสเตรียนะทุกคนเออแล้วก็เขาจะมีสเต็มเซลล์ที่มาจากผลไม้นะคะแล้วก็เป็นพวกเอ่อเอนไซม์ คิว เท็น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเอ่อผลัดเซลล์ผิวแบบที่ตายแล้วอะอย่างอ่อนโยนออมจะใช้ตัวนี้บ่อยกว่า Ordinary อย่างเช่นถ้าออมใช้ Ordinary ออมจะไม่ได้ใช้ตัวนี้แต่ถ้าสมมติออมใช้ตัวนี้ออมสามารถใช้ได้เอ่อหนึ่ง week เนี่ยใช้ได้สองครั้งซึ่งมันจะอ่อนโยนกว่ามีความยิบน้อยกว่าเดี๋ยวจะเอาเนื้อให้ดูเนาะเดี๋ยว insert เนื้อให้ดูนั่นแหละคือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นผลไม้จริงๆทุกคนแล้วก็ ใช้ดีนะเหมือนเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่อ่อนโยนกว่าตัว Ordinary แต่ก็ยังเห็นผลอยู่ว่าช่วยช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวคือชอบมากแต่ข้อเสียก็คือน้องหาซื้อยากแล้วก็เขาเรียกว่าไงราคาสูงไหมก็ไม่ได้สูงนะห้าหกร้อยไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่หาซื้อยากแล้วก็ถามว่ารีวิวมีเยอะไหมคือรีวิวมีค่อนข้างน้อยออมเหมือนออมไปเห็นในเพจจากเพจที่เขารีวิวว่ามันดีออมก็เลยแบบไป ซี เอฟ มาแล้วใช้แล้วก็ชอบมากนะคะคือแบรนด์นี้เขาค่อนข้างที่จะเอา ingredient ที่มาจากธรรมชาติด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะโอเคกับผิวอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อ่ะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือใครที่ยังมีปัญหาสิวอยู่ยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะแนะนำให้สำหรับคนที่มีปัญหาแค่รอยสิวหรือว่าผิวหมองคล้ำอะไรแบบนี้นะถึงค่อยใช้เพราะว่ามันอย่างน้อยมันเป็น เอ เอช เอ อ่ะถ้าเพื่อนๆยังมีสิวอยู่มันอมกลมมันจะอักเสบนะอันนี้ก็คือไม่ค่อยแนะนำสำหรับใครที่ยังเป็นสิวอยู่แต่อ่อนโยนกว่า Ordinary นะคะใครที่กลัว Ordinary ผ่าน Ordinary ไปได้เลยมาลองดูตัวนี้ก็ได้มันอ่อนโยนกว่าแล้วก็เห็นผลเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันดับ สาม ในใจคือน้องคนนี้เลยนะคะซูซานเน่นะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ตัวนี้เป็นมาร์กหน้า glow คือ glow mask ของเขานั่นแหละ คืออันนี้เป็นแบรนด์สัญชาติออสเตรียออสเตรียเลยนะคะ เขาจะเน้นอะไรที่มันเป็นออร์แกนิกหรือธรรมชาติอีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้ค่อนข้างดังในฮอลลีวูดนะ ไม่แน่ใจแต่คือส่วนตัวออมอะออมชอบ เพราะว่า ตัวนี้มันทำให้หน้า glow เว้ยทุกคนอะให้ดู เดี๋ยวออมจะ insert เนื้อหรืออะไรอย่างนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าน้องเป็นยังไง อันนี้เนี่ย ความรู้สึกคือแบบ ตอนทานะ ครีมมันจะนุ่มๆละมุนละมุน แล้วก็เวลาทาไปแล้วมันจะมีความเย็นหน้าคือมัน refresh หน้าได้ดีมากๆนะทุกคน คือดีเลยแล้วก็หลังใช้เสร็จเนี่ยผิวหน้าดู glow จริงๆอะดูแบบดู glow สุขภาพดีอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ glow แบบข้ามวันข้ามคืนนะ มันก็จะดูแบบเออสุขภาพดีในตอนนั้น หรือใครที่รีบใช้หน้าเร่งใช้หน้าคือมาร์กก่อนแต่งหน้าก็ได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ วิธีใช้ของออมก็คือจะมาร์กทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วแต่บางทีก็มาร์กเกินเพราะว่าแบบลืมนะ มันจะเย็นๆอ่ะมันสบายผิวออมก็จะชอบนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยข้อเสียคือแพงแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยาก มันจะมีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเขาในประเทศไทย แต่ราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแพงมาก ห้าสิบมิลลิลิตร แพงมาก นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงอยู่อันดับ สาม ทั้งๆที่เอ้ยมันดีนะ แต่มันแพง อ่ะ อันดับ สอง นะคะ ก็ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะ นั่นก็คือ Laneige Water Sleeping Mask นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็นแบบ น่ารักกุบกิบ อันนี้คือต้องยอมรับว่าเออแบรนด์ให้มานะคะ แต่ว่าเราใช้จริงๆ แล้วเราชอบจริงๆ ออมเคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว น้องจะเป็นเนื้อแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาเนื้ออะไรให้ดูนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือเติมความชุ่มชื้นในวันที่ผิวออมแบบแห้งมากๆ แบบไม่ไหวแล้ว คือผิวแบบขาดน้ำสุดๆ ตัวนี้คือโบกหลังทา Skin care ตื่นมาคือผิวหน้าจะชุ่มชื้นมากๆนะคะ เขาทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็ออม happy ทุกครั้งที่ใช้ แล้วก็รู้สึกว่าราคาไม่ได้แรงจนเกินไปเมื่อเทียบกับปริมาณทุกคนมันร้อยมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นมันจะคุ้มมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นตัวที่เติมความชุ่มชื้นได้ดี อยากให้ไปลอง อยากให้ไปดู เออมันก็นั่นแหละไม่พูดเยอะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะเคยใช้กันมาแล้ว เราก็เออ happy กับน้องชอบน้องนะคะ อันดับหนึ่งในใจไม่พูดถึงไม่ได้ให้ดูความเยินก่อน <laughs> นั่นก็คือเป็น CUTE Press One Night Brightening Overnight Mask นะคะ ตัวนี้ออมเคยทำรีวิวไปแล้ว ว่าเออเขาเป็นยังไงให้ดูทุกแกมันเยินมากฉันอายปะ มันแบบ ฉันใช้จริงๆเอาฉันจะให้แกดูว่า มันจะไม่เป็นอันดับหนึ่งได้ยังไงนี่กระปุกสองนะคะ กระปุกสองจะหมดแล้ว ทุกคนมันแบบ มันดีมากเลยอะมันคือแบบครบจบในหนึ่งทั้งแบบ ราคากับคุณภาพอะทุกคนคือราคาน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทออมไม่แน่ใจแบบชัวร์ๆน่าจะสามร้อยเก้าสิบเก้าประมาณนี้หรือเปล่ายิ่งถ้ามีโปรก็จะถูกกว่านี้นะคะแล้วคุณภาพคือแบบทุกคน มันมันแบบทำได้เกินราคาคือตัวเนี้ยยิ่งใช้ตอนก่อนนอนนะคะตื่นมาหน้าทุกคนจะแบบอิ่มฟูให้ความชุ่มชื้นได้ดีหน้าดู bright ดูเหมือนคนได้นอนเต็มอิ่มถึงแม้ว่าออมจะนอนตีห้าแต่ถ้าออมโบกอันนี้ขึ้นมาคือมันกู้ผิวหน้าที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนให้แบบ ขึ้นมาได้สำหรับออมนะคือออมแบบ ชอบมากชอบมากแล้วมันควักได้แบบทุกคนไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าราคามันไม่แพงสามร้อยกว่าบาทได้ห้าสิบมิลลิลิตรหรือเปล่า อ่ะใช่ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะห้าสิบกรัมนั่นแหละก็คือควักขึ้นมาควักโบกโบกโบกได้เลยหลังหลังหลังทา Skin care คือตัวเนี้ยมันซึมไวมันเลยไม่มีปัญหากับการที่ใช้เยอะๆแล้วแบบเฮ้ยหน้ามันเยิ้มหน้ามันแบบอะไรเงี้ยคือมันไม่เป็นเพราะว่ามันค่อนข้างซึมไวแล้วก็ไม่เหนอะหนะมันอาจจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้แต่ไม่ได้แบบเหนอะหนะถึงขั้นแบบอิ่วหน้าชั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยคือมันเติมความชุ่มชื้นได้ดีผิวหน้าอิ่มฟู อ่ะขอเสริมนิดนึงเมื่อกี้ไปเปิดหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากมีการลืมแล้วเล็กน้อยก็คือเขาจะมีพวกส่วนผสมของเอ่อพืชขาวนานาชนิดเลยคือจะช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื้นผิว brightening แล้วก็มีวิตามิน บี สาม ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ผิวหน้าแบบเออดู bright ขึ้นอืมคือไม่รู้จะอวยยังไงนะแต่ว่าอันเนี้ยคือกระปุกใหม่ที่ซื้อมาไว้แกฉันไม่โกหกจริงๆแกดูฉันซื้อมาตุนจริงๆให้ดูนี่ แล้วก็กระปุกนี้คือใช้อยู่ มันถ้ามันไม่ดีอ่ะก็คงไม่ตุนเว้ยคือมันเป็นลูกรักจริงๆอ่ะเพราะแบบราคามันไม่แพงใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อคุณภาพคือแบบมันคุ้มราคาทุกคนออมไม่ได้หวังอะไรมากมายจากการที่มาร์คราคาแบบไม่เกินสี่ร้อยใช่ไหมแต่ว่ามันทำได้แบบผิวอิ่มฟูตื่นมาคือแบบวูกู้ผิวหน้าได้แบบ สุดปังเอ้ยยิ่งถ้าใช้คู่กับตัวนี้นะที่เป็นตัว SERUM ของเขาเดี๋ยวออมไปหยิบมาให้แบบหนึ่งนะคืออันนี้เลยอันนี้ก็คือใช้อยู่น่าจะเกินครึ่งขวดแล้วแหละอันนี้นะคะน้องเป็น One Week Brightening Booster Serum นะคะอันนี้ก็คือถ้าวันไหนใช้คู่กันอ่ะหยิบน้องขึ้นมาใช้คู่กันแบบนี้ก็คือจะค่อนข้างปังเลยตื่นมาก็คือแบบหน้าแบบบู boost ผิวได้แบบเวอร์ๆเลยนะคะก็คือไหนๆแล้วอ่ะเนาะก็ขอมาพูดอันนี้นิดนึงแบบเสริมเสริมทับไปคือมันเป็นลายเดียวกันนะคะแล้วออมใช้คู่กันจริงๆนะก็คือตัวนี้มันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยูสุแล้วก็มี บี สาม Complex เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วเขาก็ยังใส่พวกเอ่อไฮยาลูรอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นด้วยยิ่งใช้คู่กันคือแบบ จึง boost ผิวได้แบบปังๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เด้ออย่างออมที่แบบมีรอยสิวมีอะไรอย่างนี้อยู่ก็คือใช้ได้ แล้วก็ใช้มาสักพักใหญ่ ๆ แบบตลอดเวลา สามสี่ เดือนที่แบบมีปัญหาสิวก็คือใช้น้องคนนี้แบบเดือนละแบบหลายครั้งเหมือนกัน เออ คือชอบจริงๆ มันก็เลยมาอยู่เป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาแบบทั้งมาร์คทั้ง SERUM เลยนะ ราคาไม่เกิน สี่ร้อย ยิ่งมีโปรก็คือยิ่งถูก อย่างตัวเนี้ยออมได้มาโปรน่าจะ สิบ สิบ ไม่แน่ใจเหลือประมาณ สามร้อย ต้นๆ สามร้อยสิบเก้า บาท อารมณ์ประมาณนี้จำไม่ได้แล้ว แต่คือได้มาตอน สิบ สิบ นะคะ คือมันแบบ มันดีก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็น ห้า ตัวที่เรารู้สึกว่าเราอยากมาบอกต่อใครที่มีปัญหาผิวแบบไหน หรือว่ามีปัญหาผิวคล้ายๆกัน ก็อาจจะได้แบบเอ้ยทั้ง สี่ห้า ตัวนี้เป็นตัวเลือกของเพื่อนๆได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมากๆแล้วก็แอบมีโพยด้วย เพราะว่าจะได้เห็นว่าเออส่วนผสมมันเป็นยังไง ตัวไหนมาจากประเทศอะไร จะได้ให้ความรู้เพื่อนๆแบบไปหาข้อมูลต่อกันได้เออประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้คือต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ